สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวนะครับผม เป็น Air Fryer ครับ แดวูครับ มันคืออะไรล่ะครับ มันก็คือ หม้อ แบบ อบลมร้อนปะครับ แต่ว่า มันจะทำงานผสมผสานนะครับผม โอ้โหเขาทำดีมากนะครับ นี่ฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาออกมาก่อน โอ้โห มีที่จับด้วยนะครับ เขาอยู่ในกล่องอย่างดีมาเลยนะครับ เออโอ้โห หนักใช้ได้ครับ อึ๊บ โอ้โห สินค้าตรงปกมากครับ เกาหลีสุดๆครับอาชื่อยี่ห้อแดวูนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ขอเอาของเก็บก่อนนะฮะ โอ้โห มันสวยงามแม้กระทั่งกล่องใส่อะครับ คือเขาแบบ ใส่ใจรายละเอียดนะครับ เอาเป็นว่าผมจะแกะแบบ โอ้โห คืนไม่ได้เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห มีตำราคู่มืออาหารมาให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาจีนปะครับ เออ โอ้โห ดู ขั้นตอนที่ทำเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองทำแน่นอน อันนี้คงจะเป็น คู่มือการใช้งาน เป็นภาษาจีนล้วนๆนะครับผม อันนี้เป็น ภาษาจีนอีกแล้วนะครับผมก็คือเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่านี่เป็นถาด อุ้ยขนาดเล็กน่ารักมากเลยอะแต่เครื่องมันหนักมากเลยนะครับ อันนี้คือทำ สเต็กแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำ น่ารักมุ้งมิงฟุ้งฟิงมากเลยนะครับ เอาไงดี โอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าเอาออกยากมาก คือต้องใช้วิธีตะแคงออกครับ ตะแคงออกครับ เอาละครับ เอาลองเอาออกจากโฟมนะครับ โอ้โห มันเครื่องมันไม่ใหญ่แต่มันหนักครับ คือแบบเหมือนก็มีความหนักของมอเตอร์อยู่ในที่ตัวนี้ครับ เครื่องมันน่ารักมากเลยนะครับผม คือมีส่วนที่เป็นฝาแก้วกับส่วนที่เป็น หม้อนะครับผม เอาละครับ มันเล็กกระทัดรัดมากๆจริงๆเลยนะครับ ผมบอกเลยอ่านี่มือผมนะฮะ แล้วดูกระทะสิครับ มันไซส์น่ารักมาก เขาบอกว่า เอ่อสองกิโลกว่าๆนะแต่ผมรู้สึกว่ามัน มันน่ารัก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาทำกินดีกว่านะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ เขาก็มีเป็นภาพมาให้ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านไม่ออก แต่ว่าดูภาพน่าจะช่วยได้นะครับ อย่างที่เขาบอกกันนะเนาะว่า เออ หนึ่งภาพ เท่ากับพันคำ อันนี้มีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกศรอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือขดลวดนะครับ เราก็วาง ตัวรองขดลวดไว้ อันนี้เป็นเตา สำหรับเอ่อทอดนะครับ เขาก็เคลือบสารมาอย่างดีนะครับ มันจะมี แหลมๆตรงนี้ แล้วก็เอาเข้าไป ให้มันตรงกับรูที่เขาให้นะครับ แค่นั้นเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ ของทอดใช่ไหม เขาก็มีของ มีแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งก็คือ เนี่ยทอดโดยไม่มีน้ำมันนะครับ แล้วก็มีฝาปิดใช่ไหมเวลาเราจะทอดเนี่ย เขาก็จะมีฝาครอบ ครอบมาไปงี้ เป็นไง ที่ผมซื้อเพราะดีไซน์อันสวยงามของมันนี่แหละครับ ที่น่ารักมากๆเลยคือว่าเขาแถม ที่คีบนะครับ ของร้อน ยังไม่พอนะครับ ถุงมือด้วยนะครับ ถุงมือ อย่างดีเลยนะฮะ ที่เราจะแบบจับของร้อนแล้วก็คีบของร้อนออกมาอย่างเงี้ย เออ แต่ที่เสียใจตอนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ นี่ครับ มันมาเป็นแบบต้องไปซื้อไอ้ตัวแปลงนะฮะ เสียบปลั๊กบ้านเราก็ได้ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่ รีวิวสินค้าไปก่อนแล้วกัน อันนี้ตะแกรงสำหรับตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวไว้คลิปหน้ากันนะฮะ เพราะว่าต้องไปหาซื้อตัวตะแกรงนั้นมาก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ซื้อเพราะว่ามันสวยงามนะครับ อันนี้ก็เข้าล็อกนะครับ ตรงนี้บีบเข้า ปึ๊บก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหม ผมทำถูกปะ น่าจะถูกละครับ แล้วทอดแล้วก็ออกนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวผมทำกับข้าวแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ